ทำไมเวลาเราดีกับใครแล้วชอบมาแว้งกัดข้างหลังครับมันเป็นเรื่องปกติคบคนมันถึงต้องดูไงคะ เราดีกับคนอื่นมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะดีกับเราเสมอไปหรือทุกคนไปนะคะมันเป็นไปไม่ได้เขาเรียกว่ามันเป็นโลกธรรมมันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำดีกับใครอ่ะเราก็ต้องเลือก บางทีเลือกแล้วก็ยังผิดพลาดก็ไม่เป็นไร เลือกแล้วผิดพลาดเราก็ ต้องลดความคาดหวังในตัวเราลงนะคะ ทำดีกับใครแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจดนั่งจำค่ะ ให้เหมือนให้เปล่า ให้คิดว่าเออเราหวังดีปรารถนาดีแต่ว่าเออถ้าทำบุญกับคนไม่ขึ้นก็ช่างมันค่ะ ช่างมัน อย่างน้อยก็ได้รู้ใจคน ก็คิดซะว่าอะไรที่เราเสียไปมันเป็นการที่เราได้รู้ใจคน ว่าเออต่อไปคนแบบนี้คนประเภทนี้เราดีด้วยไม่ได้ เขาไม่ใช่คนประเภทที่ว่าเราทำดีกับเขาแล้วเขาจะดีตอบ นะคะมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นสัจธรรม จำไว้เสมอนะคะว่าเราดีกับใครมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนเขาจะต้องดีตอบดีกลับในแบบที่เราดีกับเขา นะคะเนี่ย ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปโทษเขาด้วยไม่ต้องไปโทษเขาที่ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นเออเราดีทำไมเขาต้องมาแว้งกัดเรานู่นนี่นั่น นะคะก็เขาเป็นแบบนั้นนิสัยเขาเป็นแบบนั้นความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นแบบนั้น เราก็มาเซฟตัวเราเอง นะคะอะไรที่เสียไปก็คิดซะว่ามันได้ซื้อใจคนมันได้รู้ใจคน มันไม่เสียหายหรอกค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องไปเจ็บช้ำไม่ต้องไปอะไรช่างมัน นะคะ ต่อไปเราจะแบบเราจะแบบแบ่งใจให้ใครเราจะมีน้ำใจต่อใครเราก็ได้คิดให้หนักๆนะคะอืมคิดให้หนักๆคิดให้รอบคอบ นะคะอืม ใช่ค่ะเขาบอกว่าเธอมาดีกับฉันเองฉันไม่ได้บังคับเธอก็นั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร ก็คิดซะว่าโอ๊ยทำทานกับหมูกับหมาเรายังทำได้ กับคนด้วยกันอย่าไปคิดเยอะ <laughs> อ่ะจริงไหมถ้าคิดแบบนี้อ่ะกับหมูกับหมาเรายังให้ทานได้กับคนบางคนก็ช่างมันเถอะ ช่างมัน คิดแบบนี้จบช่างมันไม่เป็นไร แต่เราควรสบายใจเราไม่ต้องไปทุกข์ไปเครียดอะไรนะ ดิฉันจะเป็นคนมีความคิดแบบนี้นะถ้าเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ไปมีความคิดที่ไม่ดีต่อใครเราไม่ต้องมารู้สึกผิด ต่อให้เออบางทีเราจะโดนแว้งกัดเราจะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมานั่งรู้สึกผิดคนที่ควรรู้สึกผิดคือเขาไม่ใช่เราใช่ไหม ต้องเป็นเขาสิต้องคนที่คิดไม่ดีกับเราสิต้องเขาต้องรู้สึกผิดมันไม่ใช่เรา เราไม่ได้คิดร้ายกับใครเราต้องมานั่งรู้สึกผิดทำไมอ่ะ ฮะ ให้คิดว่าตัวเองเป็นพระเวสสันดรปะ ให้ไปแล้วไม่ต้องมานั่งนึกว่ากูให้อะไรใครไปบ้างไม่ต้องมานั่งนึก <laughs> ให้แล้วก็ให้ใช่ไหม อ่าเหมือนพระเวสสันดรอย่างเงี้ย ให้ทานอย่างเงี้ย <laughs> ให้คิดได้ว่าอย่างนั้น <laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าบริจาคลูกเมียนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าให้อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะอืมนะคะอืม ช่างมัน มนุษย์มันร้อยแปดพันเก้าค่ะคุณมนุษย์มันร้อยแปดพันเก้า โลกเนี้ย อืม สังคมทุกวันนี้เห็นแก่ตัวทุกคนเห็น